สวัสดีครับ อาจารย์สุวโรจน์อัครวุฒิพรพัฒน์นะครับ สาขาบูรณาการสุขภาพและความงาม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย หรือจะเรียกสั้นๆว่าสาขา Wellness นะครับ สั้นๆเลยจะเห็นว่าหลังจากช่วงวิกฤตการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยมนุษย์จะเห็นคุณค่าของชีวิตและก็สุขภาพมากขึ้นนะครับ คนจะใช้จ่ายก็จะประหยัดหรือคิดมากขึ้น แต่มีทางด้านหนึ่งที่เรายินดีใช้จ่ายเพื่อต้องเรียกคำว่าปรนเปรอความสุขให้ตัวเอง คือทางด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นมิติของทางด้านอาหารเสริมเรื่องของการไปพบแพทย์นะการตรวจสุขภาพหรือการออกกำลังกายเป็นประจำอย่างเงี้ยนะครับก็คนเริ่มลงทุนกับตนเองมากขึ้นเพื่อหวังว่าจะมีชีวิตที่ยืนยาวครับ รวมๆเนี่ย wellness นะแปลว่าสุขภาวะนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมาจากหลาย ๆ ด้าน เช่นมาจากตนเองนะครับ ตัวของเราเองอาจจะต้องมีสุขภาพจิตที่ดี มีสุขภาพกายที่ดี แต่ในขณะเดียวกันมนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราจะต้องอยู่ร่วมกับสังคม ซึ่งถ้าสังคมดีสภาพแวดล้อมดีก็จะสะท้อนให้เกิดสุขภาวะที่ดี ครับอันนี้สำคัญทีเดียว มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้รับความร่วมมือจากหอการค้าจังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงได้รับมุมมองจากนักธุรกิจต่างๆ แล้วก็ได้รับการสะท้อนว่าสาขานี้เป็นสาขาหนึ่งที่ขาดแคลน แล้วก็มันจะสอดคล้องกับการเปิดประเทศไปควบคู่กับการท่องเที่ยวนะครับ เป็นการสร้างมูลค่าที่ดีนะครับ จุดเด่นทีเดียวเลยคือเราได้รับความร่วมมือจาก International Resort and Spa ระดับ World Class คือชีวาสมนะครับเข้ามาร่วมในการผลิตบุคลากร ซึ่งตัวชีวาสมเองเนี่ยนะครับแทบจะเป็น Wellness Center ที่ไม่ได้โฆษณาตัวเองเลย เพราะว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยบอกกันปากต่อปากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในบริการทางด้านนี้เป็นการสร้างมูลค่า ซึ่งเราต้องการบุคลากรที่มีทักษะสูงนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเองก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ เพราะฉะนั้น การนำธุรกิจมาร่วมกับ ศาสตร์หรือทักษะทางด้าน wellness เนี่ยจะทำให้เป็นจุดแข็งของประเทศไทยครับ ได้เรียนหลากหลายสาขามาก ถ้าเป็นทางด้านของทางด้าน wellness นะครับ อาจจะเป็นเรียนศาสตร์ของการนวด การเป็น therapist ในแขนงต่างๆ นวดน้ำมันนวด Swedish massage นะครับ หรือแม้กระทั่งการนวด เฉพาะคนท้อง การนวดแบบอายุรเวชนะครับ แต่ในขณะเดียวกันทางด้านอาหาร ก็จะได้เรียนทางด้านการผลิต ผลิตภัณฑ์เสริม สุขภาพที่เราชอบเรียกกันว่าอาหารเสริมนะครับ หรือแม้กระทั่งกลุ่มของเครื่องสำอางที่ใช้ในเชิงสุขภาพครับ ครับมารวมทั้งหลักสูตรก็จะแบ่งจ่ายในตลอดระยะเวลา 4 ปี ซึ่งน้องๆบางคนอาจจะเรียนจบได้ภายในระยะเวลา 3 ปีครึ่ง แต่ก็ต้องฝึกปฏิบัติหนักหน่อย อันนี้เป็นจุดแข็งเพื่อเราต้องการ therapist ที่มี skill สูง มีประสบการณ์สูงออกไปทำงานในระดับ world class ครับทางด้านอื่น ๆ ที่เป็นสวัสดิการ ทุกอย่างที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีให้ มีครบทุกอย่างอาจจะรวมไปถึงการกู้ยืมจากรัฐบาลด้วยนะครับ นอกเหนือจากการเรียนในหลักวิชาการแล้ว เรามีกลุ่มวิชาที่เป็นวิชาที่ฝึกทักษะในทางปฏิบัติมาก ซึ่งเมื่อเรียน วิชานี้จบระหว่างหลักสูตรก็สามารถไปทำงานได้จริงเลยนะครับ และที่สำคัญคือน้องๆเนี่ยได้ไปเรียนกับที่ทำงานจริงคือในชีวาศรมเลยนะครับ รวมไปถึงเมื่อน้องๆเรียนถึงระดับหนึ่ง จะได้รับการสนับสนุนให้ไปสอบ Certificate ของ CIBTAC ซึ่งเป็นประกาศนียบัตรด้านเครื่องสำอางระดับมาตรฐานของยุโรปครับ ในเบื้องต้นนะครับจบ มัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับได้ทุกสาขาจะมาจากสายปวช ก็เป็นไปได้นะครับ แต่คุณสมบัติที่ดีคือต้องเป็นคนที่รักสุขภาพ แล้วก็รักคนอื่น คืออยากจะเห็นคนอื่นๆมีสุขภาพที่ดี เป็นคนที่ชอบกิจกรรมทางสังคม อันนี้จะสะท้อนเรื่องของ wellness ออกมาได้ดีอย่างมากครับ ก็กลุ่มที่ต้องหลีกเลี่ยงคือกลุ่มโรคติดต่อ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องทำงานกับบุคคลระยะใกล้ชิดนะครับ เพราะฉะนั้นโรคบางอย่างที่เป็นแล้วมีเชื้ออยู่ ก็อาจจะต้องยกเว้นไปในสาขานี้สำหรับ ผู้ประกอบการที่จะรับบัณฑิตจากสาขาบูรณาการสุขภาพและความงามหรือสาขา Wellness ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยมีความมั่นใจได้มาก ๆ เพราะว่าทุกอย่างในทางปฏิบัติสอนโดยชีวาศรม ซึ่งเป็นมืออาชีพทางด้านนี้นะครับ